สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธตี้ 6 สิงหาคม 2568 เจ้า ตะวานี้เจ้าตี้ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างเจ้า และมีฝนตกหนักเป๋นบางแห่ง โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 55.1 มิลลิเมตรเจ้า ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันกั๋นเจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับสำหรับสภาพอากาศในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็เป็นอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอยู่นะครับผมทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งครับผมในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าภาคเหนือของเราท้องฟ้ามีเมฆค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็มีฝนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ทางด้านซีกตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางครับแล้วก็เชียงรายทางด้านตอนบนนะครับผม สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับจะเห็นได้ว่าฝนส่วนใหญ่นี้ยังคงเน้นทางตอนบนของภาคครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งครับทางด้านตอนบนของภาคเช่นเดียวกันครับผมครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับผมปริมาณฝนก็ยังคงเน้นทางด้านตอนบนของภาคอยู่นะครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 23-25 องศาครับ สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 33-36 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 25-27 องศาครับ
สุดท้ายนี้นะเจ้า ตี้ภาคเหนือของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักได้เป๋นบางแห่งเจ้า จะใดก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักตี้จะเกิดขึ้นไว้ตวยนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ตี้ 053-277919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน